พามาชมความเก่าและเก๋า เก๋า เก่า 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 เก๋า เก๋ามากๆ เลย แทรกเตอร์ VOLVO BM ถ้าเบิ่งพอเผินๆ นี่คือ คิดว่าใช้การบ่ได้แล้วล่ะ <laughs> ประมาณนี้แม่นบ่ อันนี้ใช้การได้ เป็นแทรกเตอร์รุ่นเก๋ากึกเลยก็ว่าได้ ใช้ประโยชน์ก็คือ ถ้าเฮามีเนาะ ถ้าเฮามีอุปกรณ์เสริม หรือว่ามีอุปกรณ์ที่แบบต่อท้าย ต่อท้ายแบบใด ก็คือต่อท้ายเลยว่าเฮาจะใช้ประโยชน์เขาเฮ็ดหยัง ถ้าจะเอาไปคาดจะไปไถก็คือมีอุปกรณ์เสริมข้างหลัง ขอให้มีแทรกเตอร์คันเดียว แต่อุปกรณ์เสริมเฮายังมีแบบสามารถใช้ได้กับแทรกเตอร์หลายๆ คัน หรือว่าหลายๆ รุ่น เฮาก็สามารถใช้งานเขาได้ตามปกติ นี่ก็เลยแบบรุ่นเก๋ากึกเลยอะ แต่ก็ยังใช้งานได้ คันนี้จะจอดสแตนด์บายไว้นี่เลย ก็คือเอาไว้ถ้าเวลาตัดฟืนช่วงซัมเมอร์ เพราะว่าบางปีก็จะได้ตัดฟืนเพิ่ม ซอยประหยัดไฟฟ้า <laughs> ซอยประหยัดไฟฟ้า ตัดฟืนก็คือเอามาใส่จั่งใดล่ะ เก็บเข้าโกดังแบบนี้คือลักษณะตัดฟืน แล่นตามท่อลำเลียงขึ้นแบบนี้เนาะ อันนี้คือตัดแล้วแล้ว แต่บางปีมันบ่หนาวขนาดนั้นก็ เฮาก็บ่ได้ใช้ ปีต่อไปเฮาก็บ่ได้ตัดจั่งซี้นะ ข้างในก็จะเป็นฟืน ไว้ก่อไฟ ซอยค่าไฟฟ้าก็ว่าได้ อันนี้ก็เป็นผลประโยชน์มาจากแทรกเตอร์เก่าๆ คันนี้นี่เอง อันนี้คือตัดไว้เผื่อซื่อเนาะ บ่ได้ใช้ เพราะว่าบางปีก็ถ้าหนาวบ่หลาย หนาวบ่จัดก็เอาไว้จั่งซี้ ฟืนยิ่งแห้งยิ่งแบบติดไฟดี ช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าได้อย่างดี ในปีที่มันมีความหนาวแบบหนาวคักๆ ติดลบแบบลบ 40 50 นี่ก็ซอยค่าไฟได้หลายเติบเลย นี่ก็คือแทรกเตอร์ VOLVO BM ยังใช้งานอยู่นะคะ ใช้งานได้อยู่